ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับดราม่าเต็นท์สีเหลืองเต็นท์กาญจนาเต็นท์ตัวเลขว่าเต็นท์อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะผมก็รู้จักนะครับเจ้าของนะครับบางทีผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องเป็นมาอย่างไงนะแต่ผมก็รู้ว่าน้องมันก็ค่อนข้างมีฐานะแหละเงินหลักแสนน่าจะจัดการได้ผมก็เลยทักไปนะโพสต์ไปหาน้องว่าให้เอาไปตรวจเลยรถไฟไหม้จริงหรือเปล่านะถ้าไฟไหม้ไม่จริงเนี่ยใครที่ทำแบบนั้นอ่ะฟ้องเลยเพราะเราเสียชื่อเสียงนะฮะเอาให้สุดไปเลยนะครับก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรครับน้องก็ขอบคุณมานะจนจนเพิ่งมารู้นะครับเมื่อวานนะครับว่าน้องเขาแถลงข่าวแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้รถที่เขาทำคลิปเนี่ยเขาทำคลิปจริงนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ไปซื้อรถที่เขานะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถฝากขายหรือแบบช่วงเวลานึงอาจจะขายไม่ได้แล้วเงี้ยเขาก็เอาไปคืนเจ้าของนะครับเจ้าของอาจจะไปฝากที่อื่นต่ออะไรเงี้ยเพราะเจ้าของรถเขาก็มีสิทธิ์ไปฝากขายที่ไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มีคนไปซื้อนะครับคนไปซื้อเขาก็ลงสื่อนะฮะว่าเออเนี่ยรถน่าจะมีโอกาสไฟไหม้อะไรเงี้ยนะครับก็มีหลักฐานเรื่องอะไรไฟหน้าละลายนะครับซึ่งที่ผมดูเนี่ยผมก็ดูรถมาครึ่งชีวิตนะสิบห้าปีนะครับที่ผมเห็นเนี่ยมันคือไฟไฟหน้าละลายเนี่ยมันมันยังไม่ชัดเจนนะผมก็พิมพ์บอกน้องไปนะผมเอ้ยแค่ไฟหน้าละลายเนี่ยมันมีโอกาสเพราะรถยุโรปเก่าๆเนี่ยบางทีมันมีโอกาสที่จะช็อตไงอย่างเปิดไฟหน้าทิ้งไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสละลายแล้วหรือสายไฟมันช็อตไฟหน้าก็มีโอกาสละลายแล้วนะครับคำว่ารถไฟไหม้เนี่ยมันต้องทั้งคันหรือเปล่าหรือทั้งฝากระโปรงข้างหน้าหรือเปล่าหรือฝากระโปรงหลังหรือเปล่าอ่าแต่ถ้าเกิดไฟหน้าละลายอย่างเดียวแล้วฝากระโปรงไม่ได้ไหม้แก้มไม่ได้ไหม้อ่ามันจะเรียกว่ารถไฟไหม้หรือเปล่านะครับแล้วไปใช้คำแบบนั้นนะครับน้องมันก็เตรียมข้อมูลหลักฐานแหละนะครับเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองอันนี้ไม่ผิดเลยนะครับก็ฝากถึงลูกค้าทุกคนที่แบบไปซื้อของสินค้ามือสองอ่าแล้วอาจจะเครียดอาจจะเวียงอาจจะวีนในสินค้าตัวเองเนี่ยลงสื่อก็ผมก็อยากให้ระมัดระวังคำพูดนะครับเพราะว่าคำพูดทุกคำเนี่ยมันถูกบันทึกไงนะครับมันมีโอกาสที่จะกลับมาหาตัวเราได้นะครับไอ้นั่นก็เรื่องหนึ่งนะจบไปไม่เกี่ยวนะแต่ที่รู้สึกไม่ค่อยแบบไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับก็มันก็มีหลายๆคนที่อยากจะใช้กระแสตรงเนี้ยนะครับเพื่อเชิดชูตัวเองอีกแล้วนะครับก็เห็นบ่อยๆครั้งนะครับหลายๆคนก็ทำนะครับอันนี้ก็มองว่าก็หนึ่งในนั้นนะครับก็ออกมาโจมตีนะครับว่าดราม่าเต็นท์รถขายรถไฟไหม้อะไรเงี้ยคือปัญหามันมันอยู่ที่คือผมก็มีสาขากาญจนาอยู่สาขาหนึ่งแต่ของผมอะสีส้มไงนะก็ไม่ได้โดนแต่พอมันเหมือนมีคนไปทำให้มันตกใจนะครับเช่นรัฐบาลประกาศว่าต่อไปคนห้ามนั่งแคปกระบะแล้วนะใช่ไหมรถกระบะแคปราคาจะร่วงกาวเลยเพราะว่าคนเขาซื้อเขาตกใจเพราะกลัวถ้านั่งกระบะแคปจะโดนจับเขาก็ซื้อสี่ประตูดีกว่าซื้อรถเก๋งดีกว่ามันก็ทำให้ณช่วงนึงกระบะมันร่วงเนี่ยเหมือนกันเลยครับพอมาวันเนี้ยเราใช้กระแสตรงนั้นที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองอะแต่เราลืมคิดไปว่ามันจะถูกกระทบใครใช่ไหมก็ประกาศหลาเลยว่าดราม่าเต็นท์รถกาญจนาเต็นท์รถสีเหลืองขายรถไฟไหม้นะเนี่ยผมรถผมสวยรถคุณสวยก็สวยไปสิใช่ไหมแต่เปิดหัวแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนก็กลัวเต็นท์รถในถนนกาญจนาไปเลยอ่าหรือรุ่นพี่ผมอีกคนนึงอ่ะอันนี้ก็เหลืองจัดเลยเหลืองทุกสาขา เขาซวยเลยเขาโดนทัวร์ลงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปักเลยเขาโดนเป็นร้อยคนบอกเต็นท์นี้แน่เลยเต็นท์นี้แน่เลยซึ่งเต็นท์นี้มันมีชื่อเสียงดังไงในระดับประเทศเหมือนกันแต่เต็นท์ที่ที่นั้นอ่ะอาจจะเป็นระดับกรุงเทพหรือระดับโซเชียลแต่สาขามีสาขาเดียวคนก็มุ่งไปที่เต็นท์นี้เต็นท์นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยค้าขายอยู่ปกติอยู่กูก็ซวยไปด้วยใช่ไหมต้องมานั่งแก้ว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนี่ยบางทีคนเขาถุยน้ำลายเสร็จแล้วเขาก็ไปนะครับอันนี้ผมก็มองว่ากินเคี้ยวพูดคิดนะนะสิ่งนี้มันก็ไม่ควรที่มันจะย้อนแย้งกลับไปเพราะว่ามันก็ทำร้ายทำลายคนที่เขาไม่ได้ลุยหน่วยเหน่งทีก็เขาเรียกว่าฟาดงวงฟาดงางอ่ะอยู่ก็ โดนหางเล่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่มีสื่อในมือก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับนานๆเนี่ยผมจะด่าคนสักคนนึงนะถ้าผมด่าใครเนี่ยโอ้อันนั้นแหละคือแม่งใช้ไม่ก็ได้แล้วนะผมก็จะว่านานก็ปีละคนสองคนเหมือนกันนะ <laughs> มีเหมือนกันนะแต่ก็นะครับอยากให้ใช้สื่อให้สร้างสรรค์นะครับทุกคนนะครับเพราะว่าโอ้ถ้าเอาดีเข้าตัวชั่วคนอื่นนี่แม่ง <laughs> คือผมว่าคนดูมันรู้อะนะว่าว่ามันคืออะไรนะครับก็ตามนั้นนะฮะสุดท้ายก็อยู่ที่น้องที่รับเสียหายว่าเขาจะฟ้องหรือเขาจะกระทบอะไรนะครับเห็นล่าสุดเขาลง Facebook ส่วนตัวแล้วว่ามีกันจอมพลังโทรหาเขาแล้วนะว่าอะไรมีอะไรช่วยไหมผมก็ฟังเออก็ดูแล้วน่าจะมีภาคสองภาคสามนะครับก็ประมาณนี้ครับเป็นกำลังใจให้คนที่ใช้สื่อด้วยนะครับลูกค้านะครับซื้อรถไปนะพี่นะติดอะไรพี่ไปที่เต็นท์ก่อนใจเย็นหรือถ้าซื้อรถกับผมเนี่ยมีอะไรพี่เข้ามาก่อนนะเคลียร์ได้เคลียร์จบให้นะปัญหาก็เรื่องเยอะก็รับซื้อคืนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ถ้ามันเหลืออดแล้วจริงๆเนี่ยพี่ก็มีสติในการใช้สื่อแล้วกันนะครับเพราะทุกอย่างที่ออกไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพราะว่าพี่ไม่ได้พูดชื่อเต็นท์เนี่ยภาพพินพอภาพพินปุ๊บมันโดนกระทบคนนั้นคนนี้บางทีทนายเขาผูกไปผูกมาไงมันก็มีโอกาสนะครับก็ใช้สื่อเป็นประโยชน์ครับแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ